มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม มีประวัติที่ยาวนานนับตั้งแต่ประเทศไทยเริ่มวางระบบการศึกษามาหลายสิบทศวรรษ แต่คนส่วนใหญ่กลับรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏนั้นเสมือนเป็นสถาบันอุดมศึกษา ที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้เอง แท้ที่จริงแล้วถ้าจะใหม่ก็เป็นเพียงแค่ชื่อ และภารกิจที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น หากแต่รากเหง้าของความเป็นอุดมศึกษาของท้องถิ่นนั้นยาวนานยิ่งนัก ความเก่าแก่ผูกพันกับท้องถิ่นของราชภัฏ เริ่มตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ที่จะให้พสกนิกร ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ดังพระราชปรารภที่ว่า เจ้านายราชตระกูลตั้งแต่ลูกฉันลงไป ตลอดจนถึงราษฎรต่ำสุด จะได้มีโอกาสเล่าเรียนได้เสมอกัน ไม่ว่าเจ้า ไม่ว่าขุนนาง ไม่ว่าไพร่ เพราะฉะนั้นจึงขอบอกได้ว่า การเล่าเรียนในบ้านเมืองเรานี้ จะเป็นข้อสำคัญที่หนึ่ง ซึ่งฉันจะอุตส่าห์จัดให้เจริญขึ้นจงได้ จากพระราชปรารภนี้ ทำให้ระบบโรงเรียน ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย และมีความต้องการครูตามมาทุกท้องถิ่น กว่าจะมาถึง 100 ปีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนั้น มีการเปลี่ยนแปลงหลายยุคหลายสมัย 6 ครั้งด้วยกัน ที่ยุคที่ 1 โรงเรียนพิษณุวิทยายน ในช่วงพุทธศักราช 2469 จนถึงพุทธศักราช 2485 เริ่มต้นมาจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ประกาศใช้ตราพระราชบัญญัติประถมศึกษา พุทธศักราช 2464 จึงทำให้ต้องมีสถานศึกษาสำหรับผลิตครูขึ้นมา เพื่อออกไปเป็นครูตามโรงเรียนต่างๆ ให้การศึกษานั้นกระจายไปทั่วประเทศไทย ได้มีการสนับสนุนให้สร้างอาคารเรียน บริเวณพื้นที่พระราชวังจันทร์ โดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงเรียนฝึกหัดครู พิษณุวิทยายน เมื่อวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2469 ในยุคนี้ได้มีการเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรประโยคคูมูล สาขาเกษตรกรรม และรับนักเรียนชายเข้าเรียนประจำ จึงได้มีการขยับขยายออกจากพระราชวังจันทร์ มาสร้างโรงเรียนเพิ่มขึ้นที่บริเวณวัดสระแก้วปทุมทอง โดยรับเฉพาะนักเรียนชายในชื่อโรงเรียนฝึกหัดครูเกษตรกรรม ยุคที่ 2 โรงเรียนสตรีฝึกหัดครูพิษณุโลก พุทธศักราช 2486 ถึงพุทธศักราช 2499 โรงเรียนสตรีฝึกหัดครู เปิดสอนวิชาครู ที่เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถเป็นครูสอนในโรงเรียนประถมได้ และในช่วงนั้นได้มีการแยกแผนกฝึกหัดครูออกจากโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี เป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง จึงได้เป็นที่มาของชื่อว่าโรงเรียนฝึกหัดครูพิษณุโลก โดยมีนางสาวสังวาลสุขโรจน์เป็นครูใหญ่ แต่ช่วงนี้ยังคงใช้สถานที่ร่วมกัน จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2490 ได้มีการแต่งตั้งนางเฉลิมวงศ์โชติกุลชร ก่อนจะมาเป็นนางประเยารังสิคุต ซึ่งได้ดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี และรักษาการครูใหญ่โรงเรียนสตรีฝึกหัดครูด้วย ในช่วงนี้โรงเรียนฝึกหัดครูอยู่กับกรมวิสามัญศึกษา จนกระทั่งเข้าสู่ยุคที่ 3 โรงเรียนฝึกหัดครูพิบูลสงคราม ในช่วงมิถุนายนพุทธศักราช 2499 จนถึงพุทธศักราช 2502 รัฐบาลซึ่งมีจอมพลแปลกพิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี ได้มีการอนุมัติเงินเพื่อสร้างโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีแห่งใหม่ บนเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน ที่กลายเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนวังจันทร์ในปัจจุบัน โดยมีนางประเยารังสิคุตเป็นอาจารย์ใหญ่ และได้มีการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่ง เป็นโรงเรียนฝึกหัดครูพิบูลสงคราม ในวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2499 จากป่าพง ต้นไม้รกทึบ มีอาคารเรียน บ้านพักบุคลากร โรงครัว แต่ละหลังอยู่ในป่าพงนั้น พื้นที่เป็นดินลูกรัง จนมีการขยับขยายในปีพุทธศักราช 2501 และมีการซื้อที่ดินเพิ่มอีก 120 ไร่ ซึ่งกลายเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ส่วนสนามบิน ที่ปัจจุบันก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย ราชภัฏพิบูลสงคราม จวบจนเข้าสู่ยุคที่ 4 ยุควิทยาลัยครูพิบูลสงคราม พุทธศักราช 2503 ถึงพุทธศักราช 2535 ได้มีการยกฐานะเป็นวิทยาลัยครูพิบูลสงคราม โดยการเปิดประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง และได้มีการแต่งตั้งนางสาวชิดชมกาญจนโชติเป็นอาจารย์ใหญ่ แทนนางประเยาที่ไปรับตำแหน่งที่พระนคร มีการสร้างอาคารที่ฝั่งสนามบิน ฝั่งวังจันทร์ก็เริ่มก่อสร้างและเปิดโรงเรียนสาธิต เพื่อให้ใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเมื่อรัฐบาลได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติวิทยาลัยครู จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อตำแหน่งจากหัวหน้าสถานศึกษา เป็นอธิการวิทยาลัยครู และสามารถเปิดสอนถึงระดับปริญญาตรีสายครูที่เรียกว่าครุศาสตร์บัณฑิตโดยเฉพาะ อีกทั้งในช่วงนี้เอง ราวปีพุทธศักราช 2519 ได้มีการทำเรื่องถึงกระทรวงมหาดไทย เพื่อขอใช้ประโยชน์ที่ดินจากทุ่งทะเลแก้ว ให้เป็นวิทยาลัยครูพิบูลสงครามแห่งใหม่ เริ่มมีการปรับปรุงที่ดิน เริ่มสร้างอาคารต่างๆ จวบจนเป็นพื้นที่ทะเลแก้วในปัจจุบัน โดยอธิการในสมัยนั้นก็คือ อาจารย์วิเชียร เมนะเสวต จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2527 ที่กำหนดให้วิทยาลัยครูเป็นสถาบันการศึกษาและวิจัย ที่มีวัตถุประสงค์ ให้การศึกษาวิชาการสาขาครุศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และศิลปศาสตร์ รวมถึงหลักสูตรปริญญาตรีอื่น ๆ ในลำดับต่อมา เมื่อเข้าสู่ยุคที่ 5 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนาม สถาบันราชภัฏ พร้อมกันนั้นในปีนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานตราพระราชลัญจกร จึงได้ถือว่าเป็นวันสถาปนาสถาบันราชภัฏพิบูลสงครามนับตั้งแต่นั้น หมายให้มีความว่าเป็นคนของพระราชา ข้าของแผ่นดิน ที่จะเป็นบัณฑิตที่ดี มีการใช้ความรู้ ความสามารถ ประดุจข้าราชบริพาร ที่ต้องถวายงานเพื่อพัฒนาบ้านเมืองและท้องถิ่น ให้มีความสุขและงดงาม โดยที่อธิการบดีคนแรกของสถาบันราชภัฏก็คือ ดร.สว่าง ผู้พัฒวิบูลย์ ยุคที่ 6 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พุทธศักราช 2547 จนกระทั่งปัจจุบัน ในที่สุดวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2547 สถาบันราชภัฏพิบูลสงคราม ได้มีศักยภาพทางวิชาการ สามารถเปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก จากพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 บัญญัติให้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่เสริมพลังปัญญาของแผ่นดิน ฟื้นฟูพลังการเรียนรู้ เชิดชูภูมิปัญญาของท้องถิ่น สร้างสรรค์ศิลปวิทยาเพื่อความเจริญก้าวหน้า อย่างมั่นคงและยั่งยืนของปวงชน และได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จากประวัติ10 ทศวรรษที่งดงามเฉิดฉายทั้ง3ส่วน คือส่วนทะเลแก้ว ส่วนวังจันทร์ และส่วนสนามบิน ร่องรอยของความมานะอุตสาหะที่ผลิตบัณฑิตออกสู่สังคมอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นพลังแห่งการพัฒนาท้องถิ่น เสริมสร้างปัญญาของแผ่นดิน จวบจนกระทั่งปัจจุบัน มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ฟูเฟื่องเลื่องชื่อลือนาม ทั่วสยามเกียรติงามขจร โดดเด่นศักดิ์ศรีด้วยพระราชลัญจกร สัญลักษณ์งดงามบวร ตราพระราชทานสำคัญที่สุดของความภูมิใจ ราชภัฏรักษาไว้มั่น เราจักกอบกิจการงาน มุ่งสร้างสรรค์บ้านเมืองของตน ถวายแด่ไทย มหาราชพระภูมิพล พระบารมีเลิศล้น คุ้มเกล้าผองชนทั่วทั้งแผ่นดิน